การเสวนาอีกมากมายนะครับ วันนี้ในประเด็นเรื่องหนังสือไม่เคยทำร้ายใครนะครับ หลังจากอ่านบทกวีจบแล้วนะครับ
เพราะหนังสือไม่มีอาวุธ
หนังสือไม่มีอาวุธนะครับ หนังสือนี่อ่านแล้วมีแต่อยู่ในหัวนะครับ
ครับผม ครับผม ก็ขอเรียนเชิญนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เลือกหนังสือเสร็จแล้วก็มาให้กำลังใจศิลปินกันนิดนึงครับที่ยังว่างอยู่
แล้วก็ที่ข้ามไม่ได้เลยนะครับ คือหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร และกรุงเทพเมืองหนังสือโลกนะครับ
ให้การสนับสนุน
ครับผม
แน่นอน
สำหรับวันนี้นะครับ กิจกรรมของเรายาวเหยียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ครับไม่ว่าจะเป็นช่วง บ่ายสองโมง
ชื่อวนิดากิติคุณทวีนะคะ พี่แก้วค่ะ
พี่แก้วพี่แก้วมาร่วมงานการปล่อยหนังสือของเอ่อเครือข่ายเพื่อนหนังสือนี้นานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะมาตั้งแต่แรกๆเลยค่ะแล้ว
มา มาตั้งแต่ปีแรกๆเลยเหรอ
อ่าตั้งแต่จัดครั้งแรกๆค่ะ นี่จัดเป็นครั้งที่สิบสองแล้วค่ะ จัดขึ้นทุกเดือนนะคะ เดือนละหนึ่งครั้ง
ครับผมชอบหรือว่าประทับใจอะไรในการอ่าในงานการปล่อยหนังสือ
ก็หลายอย่างเลยค่ะที่ชอบก็คือว่างานนี้นะคะพี่พงษ์กับพี่แนนซึ่งเป็นผู้จัดเนี่ยตั้งใจจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้คนไทยอะค่ะรักการอ่านแล้วก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือดีๆซึ่งสมัยนี้หนังสือจะมีราคาค่อนข้างแพงแล้วก็จะมีนะคะสำนักพิมพ์แล้วก็ร้านหนังสือหลายแห่งเลยค่ะที่ให้การสนับสนุนเช่นอย่างอมรินทร์นะคะมติชนแล้วก็นิตยสารคอคนแล้วก็จะมีหนังสือเป็นทั้งหนังสือใหม่หนังสือเก่าหนังสือสำหรับเด็กเยาวชนบทกวีวรรณกรรมชั้นดีหนังสือแปลเยอะมากค่ะ
โอ้โหอย่างนี้แสดงว่าเป็นเป็นแฟนตัวจริงเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าพูดออกมาได้ครบหมดเลยนะ นะรู้สึกยังไงกับการจัดงานของพี่พลวิสิทธิ์บ้างครับ
ชอบมากค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาส่วนร่วมมีส่วนร่วมเป็นอาสาสมัครช่วยปั๊มหนังสือยกหนังสือ
อ๋อเคยเป็นอาสาสมัครด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะอ่ะต่อครับ
แล้วก็สนุกมากก็จะมีน้องๆนะคะหลายท่านเลยเข้ามาช่วยกัน แล้วก็รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่าพี่พงษ์พี่แนนตั้งใจที่จะส่งเสริมให้คนไทยรักการอ่าน อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อเป็นการนะคะ แสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยเราไม่แพ้ชาติใดในโลก ถึงจะมีการวิจัยออกมาว่าคนไทยเนี่ยอาจจะอ่านหนังสือแค่ปีละไม่กี่บรรทัด แต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าใครได้มีโอกาสมาในงานนี้จะเห็นแล้วว่าไม่จริงค่ะ คนไทยตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆห้าขวบหกขวบนะคะ แล้วก็ยังมีอาม่าอากง คุณปู่คุณย่าที่จูงมาเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่าที่เคยเห็นก็ถือไม้เท้าพาหลานๆเนี่ยมาเลือกหนังสือ
มานะจะมาเอาหนังสือ จะเอาหนังสือ
ใช่ค่ะ
อ่ะ สุดท้ายครับ ฝากอะไรถึง ความเป็นไทยที่รู้สึกว่าเรารู้สึกภูมิใจกับความเป็นไทยที่เรา เราเป็นอยู่ตอนนี้ที่เราอยู่ตอนนี้ครับ
ค่ะสำหรับตัวเองภูมิใจมากเลยที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย แล้วก็อยู่บนแผ่นดินนี้แผ่นดินของในหลวงนะคะ ก็ได้มีโอกาสเคยไปบวชให้ในหลวง แล้วก็รักท่านมาก ได้ดูพระราชกรณียกิจของท่านหลาย ๆ อย่างที่ท่านทำให้คนไทย แล้วก็ซาบซึ้งมาก ในฐานะที่เป็นคนไทยตัวเล็ก ๆ ที่อาจจะไม่ได้มีปัจจัยมาก สิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือพยายามส่งเสริมให้คนอื่นมีโอกาสอ่านหนังสือ ได้มีโอกาสไปอ่านหนังสือเสียงสำหรับผู้ด้อยโอกาสทางสายตา แล้วก็พยายามจะทำความดีอย่างสอนหนังสือเด็กเร่ร่อนทำเท่าที่เราทำได้ แล้วก็อยากให้คนไทยทุกคนนะคะ ถ้ามีโอกาสช่วยเหลือคนอื่น คนตัวเล็กๆ คนที่ด้อยโอกาสในสังคมทำอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขทำแล้วรู้สึกว่าเราทำสิ่งนี้แล้ว ในหลวงท่านจะดีใจอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่แก้วมากนะครับ ขอบคุณครับ
มีลูกหลานเรียนมปลายไหมฮะฟิสิกส์ อันนี้สถาบันกวดวิชาเขาให้มาลังเบ้อเร่อเลย
ก็ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับผู้ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ในการปล่อยหนังสือในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือพี่พลพิสิทธิ์คงธนยาน ประธานเครือข่ายเพื่อนหนังสือ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับพี่เขารวมถึงเครือข่ายเพื่อนหนังสือด้วย สวัสดีครับ
เด็กครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องถามก่อน
ครับ
หลายท่านอาจจะดูอยู่แล้วก็เอ๊ะพี่พลพิสิทธิ์เป็นใครมาจากไหนยังไงเล่าให้ฟังคร่าวๆนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ ครับ ผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะฮะ เด็ก เกิดที่อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็เติบโตที่กำแพงเพชร
ครับ ครับ
ทีนี้สมัยเด็กเนี่ยผมก็อยู่โรงเรียนที่ค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดในการเรียนการสอนเรื่องหนังสือเรื่องอะไรนะฮะ
ครับผม
ผมเจอฉลากยา ผมเจออ่า ถุงกล้วยทอดหรือว่าอะไรที่เขาเอามาห่อของหรือแม้กระทั่งถุงโชคดีอะไรสมัยก่อนผมก็จะชอบมากแล้วก็เราดูรูปแบบดูกราฟิกดูอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ อือฮึ ครับ
ทีนี้พอโตขึ้นเนี่ยเราก็มีโอกาสเรียนมัธยมและเรียนมหาลัย
ครับ
ก็เริ่มรู้จักห้องสมุดก็ตกใจมากว่าโอ้ยห้องสมุดมันมันใหญ่ขนาดนี้เฉยมันมันพร้อมขนาดนี้เฉย
อือฮึ ครับ
เราเราเราเคยไปที่บ้านของน้าชาย
อือฮึ
ซึ่งเป็นน้าของเรานะก็มีห้องสมุดเล็กๆอ่ะมันมันเหมือนตู้หนังสือเนี่ยมันใหญ่หน่อย
ครับ
เราก็ตกใจแล้วว่าโอ้ยโลกนี้มีหนังสือขนาดนี้พอไปเห็นห้องสมุดระดับมัธยมระดับมหาลัยยิ่งมหาลัยนี่เห็นเป็นตึกเป็นอาคารเลยนะฮะ
ใช่ เป็นห้องสมุด
เราก็ เราก็เริ่มรู้สึกว่าโลกใบนี้มันไม่เท่ากันนะฮะคนในเมืองเนี่ยมีสารพัดจะมีมีหนังสือหลากหลายรูปแบบที่อ่าน
ครับ อือฮึ
ในขณะที่เด็กต่างจังหวัดเนี่ยโลกทัศน์ก็ค่อนข้างจำกัดการรับรู้ก็ค่อนข้างที่จะมีแค่นี้
ครับ อือฮึ
ทีนี้พอพอพอเรา จบพอเรามาทำงานเนี่ย
ครับ
ตรงนี้ก็ยังฝังใจอยู่ จนกระทั่ง
อือฮึ
ออยู่มาวันหนึ่ง
อืม
เรารู้สึกว่า ตอนหลังเนี่ยตอนหลังเนี่ยเรามาเปิดร้านขายหนังสือเล็กๆที่ชั้นสี่หอศิลป์นะฮะ
ครับผม อ๋อ
เรานั่งมองเชลฟ์หนังสือเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าหนังสือมันก็ดีนะ ทำไมคนไม่อ่าน
อืม
เออเราเคยเห็นข่าวจากต่างประเทศเนี่ยเขาเอาหนังสือไป
ครับ
วางตามสวนสาธารณะตามป้ายรถเมล์ตามอะไรอย่างเงี้ยนะก็
อือฮึ ๆเพื่อที่จะแจกไหมตอนนั้น?
เขาจะเซ็นเลยว่าหนังสือนี้ไม่ได้ลืมแต่ต้องการให้คนอื่นอ่าน
อ๋อครับ
ฮะ เราก็ได้ไอเดียว่าเดี๋ยวเอาโต๊ะเนี่ยเล็กๆเนี่ยมาตั้งสักสองตัว
อือฮึ
คัดหนังสือในร้านวางสักห้าสิบเล่มร้อยเล่ม
ครับ
ก็คิดที่จะทำอย่างเงี้ยแล้วพอดีตอนนั้นเจอเพื่อนก็เล่าให้เพื่อนฟัง
ๆอือฮึ
เพื่อนผมชื่อคุณอภิชาติเนี่ยเป็นนักเขียนคนแรกเขาบอกเอาสิดี
ครับ
ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยเอาหนังสือผมเนี่ยในบ้านเนี่ยแจกคนนู้นคนนี้จนหมดบ้านเลยเพื่อทดลองอะไรบางอย่าง
อืม ครับ
คุณอภิชาติให้กำลังใจพร้อมวันรุ่งขึ้นถือหนังสือมา ผมบอกเพื่อนที่ชั้นสี่นะฮะกูลสตูดิโอเพื่อนที่เป็นช่างภาพเขาขนมาคนละร้อยสองร้อยเล่ม
ครับ อือฮึ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโครงการนี้มันมันแปลกนะแค่บอกแค่นี้เรารวบรวมหนังสือได้หลายร้อยเล่มละ
ครับผม
แล้วก็เราก็ลองขอเพื่อนคนนู้นคนนี้โทรศัพท์คุยดูปรากฏว่ารอบแรกเนี่ยได้หนังสือถึงพันสองร้อยเล่ม
โอ
จัด้ ในนามร้านนะฮะจัดในนามร้านในนามส่วนตัวเราคิดว่ามันไม่ไหวละ
ครับผม
ถ้าถ้าทำในนามร้านเนี่ยต่อไปโครงการมันอาจจะไม่ยาวแล้วเราอาจจะรับผิดชอบไม่ไหว
อือฮึ ครับผม
ก็เลยคิดว่าน่าจะรวมเป็นเครือข่าย
อืม
หาเอ่อหานักเขียนมาหานักอ่านมาหมายถึงคนชอบหนังสือนะ
ครับผม
หาร้านขายหนังสือหลายๆร้านมาช่วยกันสำนักพิมพ์มาช่วยกัน
อือฮึ ๆ
ก็เลยรวมตัวกันเป็นเครือข่ายเพื่อนหนังสือ
อ๋อ เป็นการรวมตัวของกลุ่มคนที่
คนรักหนังสือ
รักหนังสือเขียนหนังสืออันนี้มันเป็นประกาย
ครับ ครับ
จุดประกายที่ย้อนกลับไปตอน
จุดอ่า
พี่พลเด็ก ๆด้วยไหม?
ครับมันเป็นจุดตั้งแต่ตอนเด็กเลยว่า มันไม่เท่ากันโลกนี้แล้วเราทำไงจะเฉลี่ยในสิ่งที่เรามีเกินเนี่ยหรือว่าใครมีมากๆเอามาเอามาแบ่งปันให้คนอื่น
อืม ครับ อะฮะเครือข่ายเพื่อนหนังสือตั้งมานานยังครับ?
ครับ อ่าท่านถ้าถึงเดือนนี้แล้วก็หนึ่งปีพอดี
หนึ่ง ปีพอดี
ครับแล้วเราก็มีโอกาสอ่าคือเล่าต่อนิดนะฮะหลังจากที่เราตั้งเป็นเครือข่ายเสร็จนะ
อืม ครับ ครับ
เราเราก็เห็นโฆษณาเนี่ยกรุงเทพเนี่ยเขาว่าเขาเป็นเมืองหนังสือโลก
อืม
เพื่อนผมคนหนึ่งก็บอกเอาไปยื่นผู้ว่าเลย
ครับ
จะได้จะได้รู้เรื่องรู้ราวไปเลย
อือฮึ
ก็เรื่องจริงฮะพอไปยื่นวันจันทร์สักวันพฤหัสเขาก็เรียกประชุมเขาบอกว่าเอ้ยโครงการของพวกคุณดีนะคือเราแนบโปรไฟล์แนบภาพถ่ายครั้งที่หนึ่งไปนะเขาก็บอกว่าตอนนั้นเราเราเรายื่นเราทำแผนงานไปสิบสองครั้งเสนอเขาก็รับไว้เลยเขาก็ให้ใช้สถานที่แล้วก็ถึงแม้เขาจะไม่ได้ช่วยงบประมาณไม่ได้ช่วยหนังสืออะไรมากแต่ว่าเรื่องสถานที่เนี่ยเขาให้เราจัดครับครบสิบสองครั้ง
ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อเขาให้ แนวความคิดที่เรารู้สึกว่า เราต้องปล่อยหนังสือแล้วล่ะ
ครับ
มันเริ่มมายังไง?
เอ่อหนังสือดีๆมีเยอะฮะอ่าคนเข้าไม่ถึง
อืม
คนอาจจะไม่เคยเห็น
ครับ
หรือบางเล่มเป็นหนังสือที่มหัศจรรย์มากเปิดปุ๊บภาพพุ่งออกมาเนี่ยคนทั่วไปไม่เคยเห็น แต่ว่าเราเนี่ยอพอขายหนังสือพออยู่ในวงการหนังสือพอได้มีโอกาสเรียนได้มีโอกาสอ่านหนังสืออะไรแปลกๆไปงานสัปดาห์หนังสือไปงานเสวนาอะไรจะเจอหนังสือหลากหลายมาก
อ๋อ ครับ
หนังสือการเมืองก็จะเป็นแบบหนังสือผู้หญิงก็จะเป็นแบบนึงสารคดีก็จะเป็นแบบนึงหนังสือเด็กก็จะเป็นแบบเราโอ้ยโลกนี้มันกว้างแต่คนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะรู้เฉพาะไอ้หนังสือที่มันถึงถึงถึงมือเขาอะหนังสือที่อยู่ในเซเว่นหนังสือที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อทั่วไป
ครับ อืม อือฮึ ครับ ใช่
เราก็เลยคิดว่าเราต้องทำละ
อืม
เราต้องทำโดยการเอาของเรานี่แหละเล็กๆเนี่ยจากจุดเล็กๆเนี่ยเริ่มก่อน
ครับ อะฮะ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ที่คิดนะฮะ
มีวิธีการเลือกหนังสือที่ ที่จะเอามาปล่อยยังไงบ้าง
อ่าใช่ฮะอันนี้เราต้องคัด
ครับ
เพราะหนังสือทุกเล่มเนี่ยมันมีทั้งบางส่วนมันอาจจะเป็น วัยที่ไม่เหมาะสมหรือว่า
อืม
มันเป็นหนังสือเฉพาะทางอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
หรือว่าถ้าเป็นหนังสือการเมืองก็เฉพาะเฉพาะกลุ่มเฉพาะสีอ่าพวกนี้เราต้องคัดเราเราเราจะคัดแบบออกเลยแล้วก็เราถือว่าเราต้องเราต้องจัดการนิดหนึ่งตรงนี้เพื่อที่จะให้ภาพงานโดยรวมดูดี
เฉพาะกลุ่มอืม ครับ อืม
ครับ
นะครับ แล้วภายในงานกิจกรรมการปล่อยหนังสือมีอะไรบ้างครับ
ครับอ่าก็ตั้งแต่ครั้งแรกอะที่เราทำมันก็ดีอยู่แล้วคือครั้งแรกเนี่ยคุยกับเพื่อนที่อ่า เป็นนักเขียนเขาก็มาเขาก็ว่าเขาเขามาเปิดมาพูดคุยให้
ครับ
คุยกับคนที่อ่านบทกวีพี่สมพงษ์ทวีกับคุณชิตวาเนี่ยเขาก็มาอ่านบทกวีเล่น
ครับ
performance ให้
อือฮึ
น้องกลุ่มหนึ่งทำละครใบ้คนหน้าขาวเขาก็ส่งลูกน้องเขาว่าเด็กเด็กที่ฝึกฝึกเนี่ยมาเล่นมาเต้นนู่นเต้นนี่ก็คือฮาฮะว่ากิจกรรมนี้ดีนะมีมีหนังสือด้วยแล้วก็มี
ครับ อือฮึๆ อ๋อ แสดงว่านอกจากการปล่อยหนังสือแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆคนที่สนใจในเรื่องอื่นๆก็สามารถจะมาชมได้
ครับ ครับครับ ครับ ใช่ฮะ
จัดมากี่ครั้งแล้วครับ
จัดมาสิบเอ็ดครั้งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสอง
อือฮึ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสองนี่คือภายในปีเดียวภายในปีเดียวสิบสอง
ครับ ภายในปีเดียว ครับ
ครั้ง
ครับ
ครั้งแรกเลยเห็นบอกว่าได้มาแค่
พันสองร้อยเล่ม
พันสองร้อย เล่มพอไหม
ครับ
ณ วันนั้น
วันนั้นก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะเพราะว่าการรวมครั้งแรกโอ้หนังสือเป็นพันๆเล่มมาแบบโดยที่เราไม่ต้องซื้อสักบาทเนี่ยนะฮะเราก็รู้สึกว่า
ครับ อา
ทางใจเนี่ยสุดยอดว่าเฮ้ยโลกนี้มันมีผู้ให้อะใช่ไหมในขณะเดียวกันเราก็ต้องไปให้ต่อ
ครับ อือฮึ
เรามีหน้าที่แค่เป็นคนกลางที่แบบว่าเชื่อมโยงให้ดีเท่านั้นเองระหว่างผู้รับกับผู้ให้
ครับ อือฮึ
โดยเราเน้นว่าหนังสือทุกเล่มเนี่ยเราจะปั๊มตาว่าปล่อย นะฮะจะปั๊มตาว่าปล่อย
อ๋อ ครับผม
ซึ่งซึ่งทุกเล่มเนี่ยพอปั๊มตาว่าปล่อยแล้วเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าหนังสือเนี่ยมาจากงานปล่อย
อือฮึ มาจากการปล่อย
ครับแล้วก็ผู้ให้เนี่ย ก็จะมั่นใจว่าหนังสือเขาเนี่ยถึงมือคนอ่านแน่
ครับผม
ผู้รับก็จะเลือกเอาเล่มที่เขาชอบไปอันนี้จะต่างจากการบริจาคนะครับ
อา ครับ ครั้งแรก พันสองร้อย เล่ม
ครับ
ครั้งที่ สิบสอง กี่เล่มวันนี้
ครั้งวันนี้ สองหมื่นห้าพัน จริงๆเรามีมากกว่านี้นะแต่เราปล่อยแค่นี้พอแล้วเพราะเดี๋ยวดูไม่ไหวนะฮะสองหมื่นประมาณ
ปล่อยแค่นี้ก่อนนะ อา ๆปล่อย ปล่อยแค่นี้ก่อน
ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ครับ
คน ร่วมงานในแต่ละปี
คนร่วมงานเอ่อ
เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆไหมครับ
เพิ่มเพิ่มเรื่อยๆฮะครั้งครั้งแรกที่เราจัดก็สองสามร้อยคนอยู่แล้วนะฮะแล้วมันก็พัฒนาเป็นสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยตอนนั้นก็เอ่อมันมันขยับขึ้นเรื่อยๆจนล่าสุดนี่ครั้งที่สิบเอ็ดเนี่ยพันพันกว่าคนนะ
อือฮึ พันกว่าคน
พันกว่าคน
วันนี้คาดหวังไว้ว่า
ก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับหลักพันนะฮะหลักพัน
สักกี่คนเนี่ยพี่พล ประมาณนี้นะแต่ว่าคือมันเป็นที่พูดกันต่ออยู่แล้ว
ฮะ
ในโครงในในในโครงการปล่อยหนังสืออันนี้ใช่ไหมครับทีนี้เราพูดไปถึงเรื่องเกี่ยวกับของคนอื่นและพี่พลให้คนอื่นให้หนังสือให้คนอื่นเครือข่ายได้อะไรจากการทำงานเหล่านี้บ้าง
ครับครับ ครับ อ่า อ่า โอ้เครือข่ายก็มีความสุขอะฮะเพราะว่าเราเหมือนจุดเชื่อมร้อยอะเราได้เห็นว่าโอ้บางบางบางท่านนะเอามาให้เนี่ยโดยไม่คิดอะไรเลยหนังสือใหม่ๆเลยนะฮะหนังสือออกจากสำนักพิมพ์เลยหรือบางสำนักพิมพ์เนี่ยพอรู้แล้วทำเนี่ยก็มานะเราจะจัดให้อย่างนี้อย่างนี้นะครับบางสำนักพิมพ์ก็นอกจากให้แล้วเนี่ยยังให้เงินสนับสนุนเข้าใจว่าเรามีค่าขนย้าย
ครับ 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 อือฮึ ครับ ครับ
ค่าดูแลศิลปินค่าอะไรต่างๆอาหารอะไรอย่างนี้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยเราได้เห็นว่าน้ำใจของของคนในประเทศนี้มันมีมันไม่ใช่เหือดหายในขณะเดียวกันพอเราได้มาตรงนี้เราก็ต้องจัดการจัดการให้ยุติธรรม
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
รู้สึกจะเป็นครั้งที่สามที่สี่เนี่ยมันมันจะมีปัญหาโกลาหลนิดหนึ่งคนเราเมื่อก่อนเราไม่จำกัดจำนวน
อ๋อ ครับผม
เราก็เลยคิดเออจัดระเบียบหน่อยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวคนให้เขาจะไม่สบายใจ
ครับ
ผู้สนับสนุนจะรู้สึกไม่ดีเราก็เลยปรับเป็นว่า Pocket Book ให้ห้าเล่มแมกกาซีนสิบเล่มแล้วก็จัดบัตรคิวบัตรสีขึ้นมาครับ
จัดบัตรคิวนะ แต่ปีนี้เห็นบอกว่าเพิ่มขึ้น
ก็ครับครั้งนี้จะให้เจ็ดเล่ม
หมายถึงเป็นตัว Pocket Book
อ่า Pocket Book แล้วก็
ครับผม
แมกกาซีนไม่จำกัด
ครับผม
Pocket Book นี่เราจะตัดปัญหาเรื่องความไม่เท่าเทียมคือรอบแรกจะให้เดินรับคนละสองเล่มก่อนเลย
อือฮึอือฮึ
แล้วถ้ายังไม่กลับมารับอีกห้าห้าเล่มครับ
อ๋อ นะครับแล้วก็การประสานงานของไม่ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ดีกับเครือข่ายเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ยังไงครับมีมีการประสานงานเชื่อมโยงกันยังไงบ้าง
เราก็ใช้จดหมายนะฮะใช้จดหมายไปยื่นตรงนั้นตรงนี้บางที่เราก็ส่งเมลไปเขาก็ให้หนังสือให้อะไรมานะครับ
เขาให้ความร่วมมือกับเราดีไหมพี่พล
โดยภาพรวมดีฮะโดยภาพรวมดีเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนไทยแล้วก็
อือฮึ ครับ
การปล่อยเนี่ยมันต่างจากการบริจาค
อือฮึ
การบริจาคเนี่ยคุณต้องเอาไปนะเราให้หมดนี่เลยคุณคุณไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธแต่การปล่อยเนี่ยผู้ให้ก็เอามาวางแล้วผู้รับก็เลือกเอา
ครับ ครับ ก็เลือกเอา
ถ้าไม่เอาก็เอาวางไว้ที่เดิมก็มีคนอื่นมาเอาต่อ
อา อ่า
ครับ
นะครับนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆนะครับของเครือข่ายเพื่อนหนังสือและก็ตัวของพี่พลพิสิทธิ์เองนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะมาย้ำถึงความเป็นไทยข้าคือคนไทยในตัวของพี่พลพิสิทธิ์แล้วก็เครือข่ายของเพื่อนหนังสือแต่ช่วงนี้พักกันก่อนนะครับ